สวัสดีสมาชิกช่องเพจหางานทุกท่านนะครับวันนี้เรามีงานมาอัปเดตให้คุณเช่นเคยนะครับเราอัปเดตให้คุณอย่างต่อเนื่องเลยคุณกดติดตามไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆงานใหม่ๆที่เราเอามาลงให้คุณในทุกๆวันครับรวมถึงสิ่งที่ต้องบอกคือช่องของเราอัปเดตงานเฉพาะจังหวัดชลบุรีแล้วก็ระยองเท่านั้นนะครับจังหวัดอื่นเราไม่มีเอามาลงให้นะครับมีแค่ชลบุรีแล้วก็ระยองครับประจำวันนี้ งานประจำวันนี้นะครับ ก็สัก10ประมาณ10หน่วยงานได้นะครับอาจจะเกินนิดหน่อยนะฮะ บางทีมันก็เยอะจนนับไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ก็ไปดูกันนะครับว่าจะมีงานที่ตรงกับ สายอาชีพของคุณไหมหรือว่าตรงตามใจที่คุณกำลังหาอยู่ไหมนะครับ ไปที่งานแรกครับ รับสมัครผู้ช่วยช่างครับเพศชายได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำนะครับสำหรับตำแหน่งนี้อายุ 21-35 ปีผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วไม่จำกัดวุฒิการศึกษาครับมีประสบการณ์การทำงานด้านงานช่าง สถานที่ทำงานสุขุมวิทซอย 13 นะครับซอยต๊อกเข้าไป 2 กิโลตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับสนใจติดต่อไปที่คุณพลอย 0943502422 แล้วก็ 063 535 6544 คุณจูนนะครับ Line ID ก็ตามเบอร์เลยฮะ 0943502422 แล้วก็ 063 535 6544 นะครับ งานเดียวกันครับเบอร์ติดต่อเดียวกันนะครับสถานที่ทำงานเดียวกันด้วยครับรับสมัครฝ่ายผลิตเพศชาย เป็นโรงงานบรรจุสารเคมีผลิตภัณฑ์ครับโซเวนนะฮะ ทำงานที่เดียวกันนะครับวุฒิการศึกษาป.6 ขึ้นไปมีชุดและอุปกรณ์ป้องกันพร้อมสอนงานโดยผู้เชี่ยวชาญครับ ช่องทางการติดต่อก็ช่องทางเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมถึงอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือรับสมัคร ออฟฟิศนะครับแม่บ้าน ตกคำว่าแม่ไปนะครับแม่บ้านออฟฟิศนะฮะ ข้อมูลการติดต่อก็อันเดียวกันนะครับสถานที่ทำงานก็ สุขุมวิท 13 ห้วยโป่งระยองนะครับ งานต่อไปเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัย SSU จำกัดครับ รับสมัครหัวหน้าหน่วยนะครับเข้าไปปฏิบัติงานที่ท่าเรือแหลมฉบัง รายได้รวมต่อวัน 640 บาทครับตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยเพศชายรายได้ 544-574 บาทนะครับ2ตำแหน่งนะครับทั้งหัวหน้าแล้วก็ พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ2ตำแหน่ง สวัสดิการครับมีประกันสังคมมีประกันชีวิตมีกองทุนทดแทนมีเงินเบิกรายวันวันละ200นะครับสำหรับพนักงานใหม่เงินเบิกรายสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทเงินออกทุกวันที่15ของเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะครับเปิดบัญชีให้ฟรีนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับในส่วนของการเปิดบัญชีให้ฟรีเพราะว่าเปิดบัญชีก็มีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยๆก็ 200-300 นะครับเปิดให้ฟรีด้วยนะครับก็ดีฮะมีเงินเบิกล่วงหน้า 5,000 บาททุกวันที่30ของเดือนสำรองที่พักให้ใกล้หน่วยงานนะครับ วันนักขัตฤกษ์13 วันต่อปีทำงานจ่าย2เท่าครับ คุณสมบัติอายุ 20 ปีขึ้นไปเพศชายวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปสำหรับวุฒิป.6 ต้องสำเร็จการศึกษาก่อนปี 2546 นะครับ ใครที่มีวุฒิป.6 แต่จบมาก่อนหน้านั้นจบมาปี 2545 2544 รับได้ครับแต่ถ้า เกินกว่า 2546 ไปแล้ววุฒิป.6 ใช้ไม่ได้นะครับต้องม.3 นะเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจหรือว่าติดขัดตรงไหนนะครับก็ติดต่อคุณวิสรุตนะฮะ 0917394677 Line ID ก็ TOMSPEED19 นะครับ งานต่อไปรับสมัครพนักงานหญิง 2 คนครับตำแหน่งแม่บ้านทั่วไป ลักษณะงานจะเป็นงานทำความสะอาดบริเวณโรงงานโกยข้าวในไซโลและงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ค่าแรง 360 บาทต่อวันทำงานที่นิคมปิ่นทอง 1 สนใจติดต่อคุณกี้ 0919232695 ครับ งานต่อไปรับสมัครพนักงานล้าง แท้งนะครับ 2 ตำแหน่ง ขออภัยผมพิมพ์ 2 แท้งไม่ใช่ล้างแท้ง 2 ตำแหน่งนะครับ <laughs> โอเคนะผมพิมพ์ผิดนะคุณเข้าใจนะ <laughs> ไม่ได้ล้างแค่2แท้งนะครับวันวันหนึ่งไอ้แท้งที่พูดนี่หมายถึง เดี๋ยวแก้วเลยดีกว่าเดี๋ยวคุณจะงงนะฮะ เพราะว่าล้างแท้งมันต้องอยู่ข้างหน้านะ นี่มันต้องล้างแท้ง เอ้าภาษาอังกฤษอีก สักครู่สักครู่ ยังอังกฤษอยู่ ล้างแท้ง2ตำแหน่งไอ้แท้งที่ว่าก็คือแท้งเคมีที่มันอยู่บนรถตู้คอนเทนเนอร์เคยเห็นไหมรถตู้คอนเทนเนอร์จะมีรถ ตู้เย็นที่เอาไว้ freeze พวกไก่ freeze พวกปลาที่เป็นตู้เย็นอะตู้ทำความเย็นอะนะแล้วก็เป็นตู้ธรรมดาไอ้สีน้ำตาลสีเขียวอะไรที่เราเห็นตู้ธรรมดาแล้วมันจะมีแท้งเคมีอะเป็นลูกกลมๆอะฮะ ไอ้นี่แหละเราจะต้องไปล้างไปทำความสะอาดภายนอกมันครับภายนอกมัน พนักงานล้างแท้งนะครับ2ตำแหน่ง get นะเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้แล้วคุณก็โทรไปถามนะครับว่าลักษณะงานเป็นยังไงมันคุณทำได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับคุณสมบัติรับเพศชายอายุไม่เกิน35ปีวุฒิการศึกษาขั้นต่ำม.3 ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ครับเราสอนให้นะครับ การสมัครยื่นใบสมัครด้วยตนเองที่บริษัทพรีเมียร์ดีโปโซลูชั่นจำกัด หรือว่า PDS นะฮะ199 ถนนอ่าวอุดมซอย 6 หมู่ 1 ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีเหตุผลมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ5เหตุผลที่คุณควรสมัครงานที่ลาน PDS นะครับก็คือสมัครที่นี่แล้วเป็นพนักงานประจำได้บรรจุเป็นพนักงานนะครับได้เงินเดือนดีสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำขึ้นให้ทุกปีสวัสดิการดีมีเงินเพิ่มช่วยค่าครองชีพเบี้ยขยันมีโบนัสมีชุดทำงานอุปกรณ์ safety ให้ฟรีระบบงานดีได้รับการรับรองมาตรฐานผู้บริหารใจดี พนักงานน่ารักนะฮะ คือดีนะเวลามีเหตุผลคือปกติเนี่ยโรงงานจะถามคุณนะว่าทำไมคุณถึงอยากทำเวลาคุณไปสัมภาษณ์คุณเคยไปสัมภาษณ์ไหมทำไมคุณอยากทำงานที่นี่ เราก็จะคิดว่าเฮ้ยเราอยากทำงานที่นี่เพราะอะไรก็คือใจจริงก็อยากจะบอกก็อยากได้เงินไง <laughs> แต่พอมาเจองานนี้ บอกเสร็จสรรพเลยว่า โรงงานเขาโอเค บริษัทเขาโอเคอ่ะคุณควรมาทำที่นี่เลยนะ น่ารักน่ารักนะฮะน่ารักดีครับ ผู้บริหารใจดีพนักงานน่ารักสภาพแวดล้อมในที่ทำงานเหมือนครอบครัว เดี๋ยวนะเหมือนครอบครัวอันนี้หมายถึงอาจจะ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ตบตีกันได้ไหมเพราะครอบครัวผมเป็นแบบนั้น <laughs> ไม่ใช่นะครับเหมือนครอบครัวก็ มันน่ารักเป็นกันเองประมาณนี้นะไม่ใช่เหมือนครอบครัวเรานะกินเหล้าด้วยกันผัวเมียตบตีกันแบบนั้นไม่ใช่นะฮะครอบครัวเขาก็คือน่ารักน่ารักอบอุ่นเป็นกันเองอันนี้ในความหมายของคำว่าเหมือนครอบครัวนะครับ ที่อย่างอื่นผมหยอกนะ งานท้าทายความสามารถ มีโอกาสก้าวหน้าตามฝีมือและความขยันนะครับอันนี้คือเหตุผลที่คุณ ควรจะไปทำงานที่นี่ นะฮะใครที่ชอบงานประเภทนี้ใครที่ถนัดงานประเภทนี้แล้วก็ เขาได้บอกมาแล้วว่าสถานที่ทำงานอารมณ์ประมาณไหนนะฮะถ้าคุณชอบอารมณ์ประมาณเนี้ยอารมณ์อบอุ่นอารมณ์เพื่อนร่วมงานน่ารักเจ้านายน่ารักก็ติดต่อเบอร์นี้นะครับ 088-227-9135 ในเวลาทำงาน 8:30 น. ถึง 17:30 น.นะครับ งานต่อไปบริษัทเสรีชัย AS&D นะฮะตัวแทนจำหน่ายขนมเลแล้วก็เป๊ปซี่นะครับ ประกาศรับสมัครพนักงาน ตำแหน่งพนักงานขายหลายอัตราครับประจำที่ชลบุรีบ้านบึงพัทยาโลงโป๊ะบ้านฉางระยองปลวกแดงมาบยางพร คุณสมบัติเพศชายหรือหญิงก็ได้อายุ 18 ปีขึ้นไปวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปมีมอเตอร์ไซค์และใบอนุญาตขับขี่นะครับ มีที่พักในเขตพื้นที่ที่ทำงานหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ สวัสดิการมีเงินเดือนตามโครงสร้างของบริษัทมีค่าเสื่อมสภาพรถให้มีค่าโทรศัพท์ให้มีค่าน้ำมันรถมีค่าคอมมิชชั่น หากท่านใดสนใจติดต่อคุณโบ 098 ครับประธานอภัย 098 513 9090 แล้วก็คุณไกรสอน 092 357 7799 คุณเกษม 081 721 4436 งานต่อไปรับสมัครแม่ครัวทำอาหารข้าวกล่องให้กับพนักงานในบริษัท อันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดมานะครับว่าบริษัทที่ไหนทำกี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไงนะครับหรือค่าจ้างอะไรยังไงไม่ได้ลงรายละเอียดมาให้แต่ถ้าคุณสนใจงานแม่ครัวนะครับก็ลองโทรสอบถามดูนะครับก็บอกว่ามีวันหยุดให้2วันต่ออาทิตย์ มีประกันสังคมให้ด้วยนะครับ ดีนะมีประกันสังคมนี้ก็ดีนะครับ ติดต่อนะฮะใครสนใจสอบถามรายละเอียดพูดคุยกัน 0886496299 0886496299 งานต่อไปรับสมัครช่างไฟฟ้า2อัตราหน้างานอำเภอพนัสนิคมอำเภอพานทองอำเภอบ้านบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มี หลายหน้างานให้เลือกนะครับ ค่าแรง500ถึง700บาทขึ้นอยู่กับประสบการณ์คุณสมบัติสามารถขึ้นเสาไฟฟ้าได้ เพศชายอายุ 20-45 ปีสนใจเบอร์โทรก็ 095 898 4761 ส่วนไลน์ก็เป็นไลน์เบอร์นะครับ 084 147 5581 งานต่อไปบริษัทสุพรรณิกาการ์เด้นแอนด์แลนด์สเคปจำกัด ประกาศรับสมัครด่วนพร้อมเริ่มงานทันทีคนดูแลสวนประจำเขาไม้แก้ว2ตำแหน่ง คุณสมบัติครับเพศชายหรือหญิงอายุ 25 ปีขึ้นไปมีที่พักใกล้ๆเขาไม้แก้วหรือเดินทางมาทำงานเองได้นะครับ ทำหน้าที่ดูแลรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยถอนหญ้ากวาดใบไม้ ขยันอดทนและพร้อมเริ่มงานติดต่อที่เบอร์นี้เลยครับ 087 760 9449 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นไม่ใช่มอม้านะฮะตรงนี้ต้องเป็น ลูกน้ำโอ้ยังเป็นมอม้าอยู่ นี่ต้องเป็นลูกน้ำนะฮะทบทวนเบอร์อีกครั้งนะครับ 087 760 9449 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 095 754 5230 นะครับ อีกหนึ่งงานครับวันนี้มาทั้งเป๊ปซี่และเอสนะฮะ <laughs> เสริมสุขครับเมื่อกี้เราบอกเป๊ปซี่กับเลไปแล้วนะครับอยู่ข้างบนใครที่ไม่ทันก็เลื่อนกลับไปดูนะฮะ อันนี้เป็นเสริมสุขครับเสริมสุขก็น้ำดื่ม น้ำอารมณ์ตาเอสใช่ไหม นะฮะก็จะมีเอสมีโออิชิมีโซดาล็อกอะไรพวกนี้เขาก็ดูแลแล้วก็มี100พัทนะครับ มีหลายหลายยี่ห้อที่ทางเสริมสุขดูแลอยู่นะครับแล้วก็รับสมัครพนักงานจำนวนมากครับ หนึ่งเลยก็คือรับสมัครพนักงานขับรถสินค้าเป็นเซลล์นะครับเพศชายอายุ 21 ปีขึ้นไปวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปมีใบขับขี่รถบรรทุกประจำสาขาระยองครับรายได้รวม 13,000 ถึง 20,000 บาทบวกๆนะครับแล้วก็มีค่าเป้าหมายให้อีกนะครับก็อาจจะเกินนั้นสวัสดิการมีเบี้ยขยันรายเดือนเบี้ยขยันรายปีมีเครื่องแบบพนักงานมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีงานเลี้ยงประจำปีมีค่ารักษาพยาบาล มีประกันอุบัติเหตุมีประกันสุขภาพมีประกันชีวิตมีประกันสังคมมีประกันทุพพลภาพนะครับมีกองทุนเงินทดแทนมีสิทธิวันลานะฮะมีการสอนงานให้ก่อนเริ่มงานติดต่อคุณธลาวัฒน์ 065 984 0679 อีกหนึ่งงานสำหรับเสริมสุขนะครับก็รับสมัครพนักงานส่งสินค้าเป็นเด็กติดรถครับเพศชายอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่ต้องมีประสบการณ์รับจำนวนมากสัมภาษณ์รู้ผลทันทีประจำสาขาชลบุรีระยองและศรีราชาครับรายได้รวม 10,000 ถึง 13,000 บาทบวกๆนะครับมีเงินเดือนแล้วก็บวกค่าคอมมิชชั่นขนส่งสินค้าให้สวัสดิการก็คล้ายๆกันกับแผนกเมื่อสักครู่นะครับแผนกเมื่อสักครู่คือขับรถแล้วก็เป็นเซลล์นะฮะแผนกนี้ก็จะมีเบี้ยขยันรายเดือนเบี้ยขยันรายปีเครื่องแบบพนักงานกองทุนสำรองเลี้ยงชีพงานเลี้ยงประจำปีค่ารักษาพยาบาลประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันสังคมประกันทุพพลภาพกองทุนเงินทดแทนและสิทธิวันลาเหมือนกันนะครับสวัสดิการแล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็ที่คุณธราวัฒน์ที่เดียวนะฮะทั้ง2ตำแหน่งนะครับ065 984 0679งานต่อไปเป็นงาน subcontract ครับบริษัท SRT Sub SRT นะครับรับเจ้าหน้าที่ประสานงาน1ตำแหน่งประจำโรงงาน DSV เหมราชปลวกแดง เพศชายหรือหญิงวุฒิปวสหรือปริญญาตรีทุกสาขาครับอายุ 25-35 ปีสามารถเดินทางเองได้มีรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์พร้อมใบขับขี่คุณสมบัติสามารถเดินทางส่งพนักงานอบรมระหว่างวันได้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นมีสูตร Excel พื้นฐานที่สามารถใช้ได้นะครับ ทำเงินเดือนเป็นวางบิลเป็นทนแรงกดดันได้เงินเดือน 12,000 บาทต่อเดือนมีค่าโทรศัพท์ให้ 1,000 บาทต่อเดือนมีค่าอาหารให้ 1,000 บาทต่อเดือนมีค่าน้ำมันรถ 2,000 บาทต่อเดือนรวมๆตรงนี้ถ้าเห็นตัวเลขตรงนี้ก็ 16,000 แล้วนะครับ 16,000 แล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ว่าที่จะต้องเสียไปก็คืออย่าง ก็อาจจะเหลือสัก 12,000 บวกๆแต่ถ้าคุณ save ได้นะหมายถึงว่าเขาให้ 16,000 เป็นค่าโทรศัพท์ รวมอยู่ในนั้นด้วยมีค่าอาหารรวมอยู่ในนั้นด้วยมีค่าน้ำมันรถรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับถ้าคุณ save ได้ก็อาจจะเหลือสัก 13,000 14,000 อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ายอดกลมๆมันที่ 16,000 นะครับสนใจสอบถามหรือเขียนใบสมัครได้ที่ออฟฟิศแม่น้ำคูซอย 3หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อคุณกุ้ง 0960820640 สอบถามในเวลาทำการ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีงานทำขอให้ได้งานกันไวๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ